ก็เป็นคนเรียนดีมาตั้งแต่ยังเด็กนะครับ ก็ส่วนใหญ่ได้ที่1ของโรงเรียน แล้วพอไปสอบ Pre-Entrance สายวิทยาศาสตร์นะผมได้ที่1ของประเทศไทย ก็ได้ไปรับรางวัลที่กรุงเทพด้วยจาก รัฐมนตรีว่าการทบวงมหาวิทยาลัยนะครับ ตอนจบม.3 ได้ไปสอบพสวทนะครับ ก็ได้ที่ยุพราชแต่ว่าไม่ได้ไปเรียนครับ เพราะว่าตั้งใจจะเป็นตำรวจ แต่พอ ฟิตซ้อมร่างกายแล้วกำลังจะไปสอบข้อเขียนทดลองสอบ Pre-Cadet เนี่ยผมได้ที่1ของประเทศ พบว่าเขาไม่ยอมให้คนตาบอดสีเรียน ก็เลยจะมาเรียนแพทย์นะครับ ก็เพิ่งมาทราบตอนอยู่ม.6 ว่าเขาก็ไม่รับคนตาบอดสีเรียนแพทย์และก็สายแพทย์ทุกอย่างนะครับ ด้วยความที่รู้จักทุนนี้มาก่อนตั้งแต่ตอนม.ปลาย แล้วก็ทุนนี้ให้เงินเรียนดีครับพ่อแม่ไม่ต้องส่งมาก <laughs> ก็เลยเลือกทุนพสวทครับหลังจากรับทุนพสวทนะครับผมเข้าเรียนระดับปริญญาตรีนะครับที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เนื่องจากว่าเป็นคน เรียนรู้เกี่ยวกับฟิสิกส์เคมีชีวะและคณิตศาสตร์มาเยอะเริ่มเบื่อ <laughs> ก็เลยตัดสินใจเลือกเรียนธรณีวิทยาที่มช.มีคนเดียว อยากไปเรียนต่อทางด้านธรณีฟิสิกส์ปิโตรเลียมนะครับก็เลยเลือกจะต่อที่ Colorado School of Mines นะครับแล้วก็ได้รับทุนพสวทไปเรียนธรณีฟิสิกส์ปิโตรเลียม อยู่ระยะหนึ่งครับ แต่เกิดปัญหาว่าอาจารย์ท่านไม่ค่อยสนใจเราเท่าไหร่ ผมก็เลยเลือกไปเรียนเกี่ยวกับทางด้านสิ่งแวดล้อมน้ำบาดาลธรณีเทคนิคแทนนะครับ แต่ว่ายังเป็นธรณีฟิสิกส์อยู่ หลังจากนั้นผมก็มาเรียนต่อปริญญาเอกที่ Texas A&M ทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องน้ำบาดาลกึ่งๆธรณีวิศวกรรม นะครับหลังจากเรียนจบนะครับก็ได้เลือกเข้าทำงานที่มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับสังกัดคณะเกษตรศาสตร์เพราะว่าคณะวิทยาศาสตร์ไม่มีภาควิชาธรณีวิทยาที่ผ่านมา 13 ปีที่ผมทำงานที่ม.นเรศวรมาเนี่ยนะครับงานวิจัยที่ผมทำนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำบาดาลระดับตื้นนะครับสนใจสนิมเหล็กที่อยู่ในน้ำบาดาลและก็การสูบขึ้นมาใช้ทำนา ของชาวนานะครับชาวนาสูบน้ำบาดาลระดับตื้นขึ้นมาใช้จำนวนมากนะครับปรากฏว่าพอใช้แล้วข้าวค่อนข้างที่จะแคระแกรนนะครับให้ผลผลิตแค่ครึ่งเดียวหลังจากที่ทำวิจัยเรื่องพวกนี้แล้วผมก็เอาความรู้ที่ได้มาเขียนตำราชื่ออุทกธรณีวิทยาครับเป็นตำราเกี่ยวกับน้ำบาดาลเป็นเรื่องที่ผมเชี่ยวชาญนะครับเล่มที่3ของประเทศไทยครับข้อแนะนำสำหรับน้องๆรุ่นใหม่ที่สนใจเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับต้องรักวิทยาศาสตร์จริงๆนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยค้นพบเรียนพิเศษซะเยอะนะครับก็อาจจะไม่เข้าใจจริงๆว่าวิทยาศาสตร์เป็นยังไงบ้างควรจะชอบจริงๆถึงจะมาเรียนเนาะผมมีทุกวันนี้ได้เพราะว่าได้รับทุนพสวทตั้งแต่ระดับปริญญาตรีจนถึงปริญญาเอกนะครับ ก็ได้รับทุนไปเรียนคิดเป็นมูลค่าหลายล้านบาทนะครับได้ความรู้มาประกอบวิชาชีพนะครับก็ขอขอบคุณทุนพสวทนะครับ